เทป3
ขายครับผม
เทป 3ครับเทป3ไปแล้ว
สามครับ
เดี๋ยวขอเปิดคลิปแป๊บหนึ่ง 1 2 3
ได้ครับ
แป้งมันฆาตกร
แอมเป็นเด็ก
ผมเปล่าผมไม่ได้เป็นฆาตกร
แล้วคุณมาเลือกเด็กหัวจุกเหมือนผมทำไม
ผมเบี่ยงเบนความสนใจ
มันมีนัยยะ นัยยะอะไรวะนัยลักษณ์
เฮ้ยลุงเป็นเด็กนะ
เฮ้ย
เป็นเด็กครับ
เฮ้ทุกคนมาที่ถนนดิเฮ้ยมีคนถล่ม
ไม่ผมปากระจกให้แตกเฉย
เดี๋ยวเฮ้ย ทำไม เธอถึงทำลายกระจกบ้านแบบนี้ฮะไม่กลัวแม่ตีเหรอเด็กน้อย
เราต้องสร้างทางหนีก่อนไง
ผมหาบ้านตัวเองไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีคนตีเขา
นะ
เฮ้ยมีคนตีเขาเด็กที่ชื่อว่าโอปอ
นี่
ไม่ใช่พี่แหม
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยนายมีตุ๊กตาหมาน่ารักมากเลยอะ
ยชาโม่
เอาล่ะเราจะต้องไปหากุญแจในบ้านหลังนี้เพื่อที่จะเอาไปเปิดทางที่แบบเป็นทางออกนะจากหมู่บ้านร้างแห่งนี้อะ
โอเค
มานี่มานี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูทางออกทางออกอยู่แถวๆนี้จ้า
โอ้โหบ้านอย่างแคบ
นี่
เดินริมอุ้ยทำไมคุณต้องตีผมตลอดเวลาด้วยอะฮะ
ห้องตรงนี้
เดินมาริมรั้วตรงนี้จะเจอกับประตูบ้านเอ้
เอาตายตาย
ย อะไรเนี่ย
ตายตายเฮ้ยอ๋อนี่คือพิสูจน์เลยคือว่าแป้งไม่ใช่ฆาตกร
เออ
นี่เลยตรงนี้ก็จะมีประตูนะคะที่เขาแบบกักขังหน่วงเหนี่ยวเราไว้โอเคทุกคนแยกย้ายกันไปหากุญแจกัน
อ๋อ โอเค
ไปเล ยผมเปิดไปแล้วอันนึงอ่ะ
เริ่มหา
ใครบีบแต่วะ
แรกเลยดีกว่า เอ๊ะ มีกุญแจหรือเปล่านะมีคนหาแล้วด้วยอะ
คนบีบแต่
ยังเปิดไปแล้วอันนึงยังเปิดไปแล้วอันนึง
เราต้องหาบ้านที่ยังไม่มีคนเคยไปชึบมองซ้ายมองขวา โอเคไม่มีใครตามมา เก็บอุปกรณ์ไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
ก่อนค้อน
ตกใจหมด
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วได้แล้ว
กุญแจอยู่ในตู้เย็น เฮ้ยฉันเจอกุญแจในตู้เย็น
ผมก็เจอผมเจอสีเหลือง
เฮ้ยโอ้ยใครโดนใครปลาใครปลา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เก็บกุญแจก่อน
คุณนี่มันอุ้ยใคร
อันนี้ใครเนี่ยไอ้แว่น
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยิงหัวผมทำไมเนี่ย
ได้กุญแจมาแล้วโอ้โห
โมซาวไว้รัว
โอ้สาวไว้
กุญแจนี่เย็น
ๆเฮ้ย
ป้องกัน
มากอยู่ในตู้เย็นนาน
ใครครับใครครับ
ใครเนี่ย
เฮ้ยฉันจะไขให้ทุกคนดูนะฟังเสียงให้ดีๆ
ได้เลย
นี่แน่ ตอนนี้เราเหลือกุญแจอีกแค่2อันเท่านั้นนะคะนั่นก็คือสีเหลือง2ดวงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย บอก
เฮ้ยพวกคุณได้กันแล้วเหรอกุญแจสีเหลืองอะ
ข้างบนมีด้วยเหรอวะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมได้แล้ว
ไอ้ฆาตกรต้องทำงานหน่อยแล้วประตูทางออก
เฮ้ย
เข้าบ้านแล้ว
เปิด
โอ้โหแม่งโดนอยู่ไหนเนี่ย
ทางออกเปิดแล้วโอ้โหง่ายไป
เข้าบ้านแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยฆาตกร
ฆาตกรไปทำงานฆาตกร
ยิงมันลุมยิงมันลุมยิงมัน
อะไรวะ
ไหนไอ้ฆาตกรไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
แกไม่มีทางจับเพื่อนฉันได้หรอกมันมี
ไปเลยไปเลย
นี่
เอ้ามาโดนคนเดียวโดน เดียว คือคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วแป้งมัวแต่ยิงฆาตกรอยู่อ่ะ
โอ้โห
คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วเหลือแต่แป้งยิงชาโม่อยู่
ทำอะไร
โอ้โหปวดหัวมาก
งานเร็วอ่ะ
อันนี้ก็จบเร็ว
ทำไมอะ
จบเร็วจัด
ทำไมทุกคนไม่มีจิตใจเอื้ออารีช่วยเพื่อนบ้างเหรอไม่ดูข้างหลังมาเหรอ
คือ
แล้วคุณไม่ยอมวิ่งอ่ะ
อุตส่าห์ช่วยหลายคนมากช่วยประมาณ10คน
เขาเข้าประตูกันหมดแล้วแต่แป้งยืนยิงกันรัวๆเลยปัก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 อยู่อะ
เนี่ยนะที่เขาเรียกว่า <sighs> รักเพื่อนจนตัวตาย ด่านต่อไปนะคะด่าน Five Nights at Freddy 1 มาดูซิว่าแมปจะโหดขนาดไหนไป
เอ้ย
เอ้ย
ลุย
จะเป็นตุ๊กตาเปล่า เทดดี้แฟตแบร์
ไม่รู้ มีตุ๊กตาไม่มีไม่รู้รู้แต่อย่ามีเพื่อนทรยศ เอาละคร
โอั
บ้
ว้าว
วันนี้เรามาอยู่กันใน map Five Nights at Freddy นะคะซึ่งดูดิเขาทำเหมือนเป็นโต๊ะสำหรับปาร์ตี้อ่ะเหมือนในเกมเลยนะ แล้ว
เออ
ใช่ครับ
ก็ยังมีห้องอื่นๆอีกด้วยนะคะลองดูซิโอ้โห
อ่า อู้
ห้องอย่างโล่งอ่ะเฮ้ย ฉันไม่มีทางอยู่คนเดียวเด็ดขาดตอนนี้ฉันอยู่กับเด็กที่ถือไม้เบสบอลคุณคือใคร
อู้ของเยอะ
คนที่ถือไม้เบสบอลคือใคร
อุ๊ย
นี่ใครเนี่ย
นี่เอง
เฮ้ย นี่หัวจุกฉันเอง
เฮ้ยผมเห็น
ดี
แป้ง
ออร่า
อันนี้แจงอันนี้แจง
โอเค
กันเองว่ะ
ห้ามยิงฉันเด็ดขาดเอ้ยคุณน่ะเจอผมง้างยาวไอ้ย้อยง้างอะไรนักหนา
เจอแล้ว
เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ
อุ๊ย
รีบหาของดีกว่า
มันต้องอยู่ไหนอะ
ในบ้านหลังนี้อุ้ยมาถึงเจอเลยกุญแจเฮ้ยเจอ2อันเลยอะ
สุดยอดเลยอ่ะโคตรเร็วเลย
เฮ้ยงานด่วนนะเนี่ย
ตะกิดเป็นตะกิดเป็นตะกิด
ฮะ
เฮ้ยจริงป่ะ
เป็น
อะไรวะ
พี่
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
กิต
พี่
อย่านะ
พี่กิตเป็นเหรอ?
เอาไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผม
เฮ้ย
เอา
เชื่องั้น
ผมยิงก่อนเลยยิงจนหมวกหลุดอะยิงจนหมวกหลุด
คุณโห คุณยิงหมวกผมอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เจอกุญแจอีกแล้ว
กิดเป็นว่ะ
เฮ้ยแล้วประตูทางออกอยู่ตรงไหนเพื่อน
นั่นดิแล้วใครขายตรงไหนอะ
บอกฉันที
มันต้องไปหาก่อนทุกคน
เราต้องหาประตูทางออกก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฉันได้กุญแจมา2อันแล้ว
อ่า
ไปไปเฮ้ยยังมีคนยิงหนูอีกแล้วฆาตกรอยู่ข้างหลัง
ใช่
โอ้ย
ฆาตกรอยู่ข้างหลัง
ไอ้แป้ง
นี่นะ นี่นะผมยิงให้แล้วผมยิงให้แล้ววิ่ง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 เฮ้ยใคร
ไอ้ช่วยหน่อย
เฮ้ยคุณ
อะใครเป็นฆาตกรเอ้ยพี่กิตพี่กิตเป็นฆาตกร
กิดเป็นกิดเป็น
บอกแล้วผมบอกแล้วว่ามันเป็นเห็นไหมเล่า
พี่กิตโอ้โห
ผมไม่มีของผมไม่มีของ
คุณอย่าฆ่าเพื่อนยิงมัน
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งออกมาจากตรงนั้นออกมาจากตรงนั้นปิดประตูปิดประตู เร็ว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 มาเจอกันที่ห้องกินข้าวฉันต้องหาประตูทางออกก่อนทุกคนใจเย็นจุ๊บแจพี่กิตเป็น
พี่ ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน
ฉันไม่รู้
เห็นเปล่า
รู้แต่ว่าพี่กิตเป็นอย่างเดียวอะตอนเนี้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วประตู
เชื่อผมตั้งแต่แรก
ไหนอะ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ทางฝั่งขวาอยู่ทางฝั่ง
ประตูอยู่ไหน
ไหนวะ
ซ้ายฝั่งซ้ายนี่ทางนี้ทางนี้จุ๊บแจงทางนี้
ประตูอยู่ไหน
อันไหนคือซ้าย
ไหน
กลับหลังหันกลับหลังหันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันไหนคือขวาวะ
โอเคปลดล็อกประตูสีฟ้า
ขวาของใครวะน่ะ
กุญแจสีเหลือง
สีฟ้า ประตูสีแดง
มีคนเนียนมีคนเนียน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ฆาตกรเลวไอ้ฆาตกรเลวยิงมันยิงมันนี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยพี่เอาเก้าอี้ก่อนพี่เอาเก้าอี้ก่อน วิ่ง วิ่ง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 โอ้โหคุณทำ
วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกวิ่งหนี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 
กับเด็กตัวน้อยๆตาใสๆได้ลงคอ
วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน
ไอ้มันปลอมตัวเป็น
เฮ้ย
อีดำอีดำ
มีคนโดนมันล่าไปแล้วก็โดนปิดประตูใส่ด้วย
ระวังนะจะอยู่คนเดียวนะจะไม่ได้อยู่กับทุกคน
เฮ้ยแป้งก็อยู่กับใครไม่รู้ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ผมหาประตูไม่เจออยู่ไหนอะ
แจงแจงแจง
โอเค
ประตูออก
ตอนนี้เราจะหาที่หลังรถหลังรถมีคนหาไปเรียบร้อยแล้ว
ผมหาพวกคุณไม่เจอ อุ้ย
ฝั่งนี้ในประตูก็
ประตูทางออกอยู่ไหน
ใครถือกุญแจใครถือกุญแจ
ไม่มี
ประตูทางออกอยู่ไหน
ใครถือ
พี่กิตกุญแจ
ประตูทางออก
กุญแจ
โอ้นี่ไงกูถามอยู่เนี่ย
อยู่ฝั่งซ้ายของห้องครัวฝั่งซ้าย
มึงแค่ตอบว่าใครถือกุญแจนี่มันเป็นอะไร
ไม่บอก ไม่บอกคุณต้องเดา
เราขึ้นไปด้านบนดีกว่าเฮ้ยด้านบนมีพื้นที่โล่งเตียน
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็มีเกะด้วย
ช่วยช่วยเออไอ้
โห โดนหาไปหมดแล้วของไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่รอยยิ้มเ
โอ้ย โอ้ยกะ
คุณหลบคุณหลบ
ติมกระสุนเรียบร้อยครับผม
ยิงอยู่เอาแม่งทางตัน
ตรงนี้มีเกะด้วยเฮ้ยกุญแจ
ทางตัน
เยี่ยม
เอือเจ๊ง
บ้าหรือเปล่า
พี่กิตทำไมพวกคุณโรคจิตอย่างเงี้ยคุณฆ่าเด็กๆแล้วคุณก็หัวเราะอ่ะคุณเป็นฆาตกรที่โรคจิตมาก
ตันไปหมดเลยวะ
เฮ้
แม่งทางตัน
ย
โอ้ย
เฮ้ยมันวางกับดัก
มันติดกาว
มันวางกับดัก
กับดักแล้วติดกาว
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงหน้าประตูเลยระวัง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 
ติดกาว ผมติดกาวไปไม่ได้
เฮ้ยทำไมติดกาววะ
ฆ่ามัน
ไม่
พี่แป้งไปพี่แป้งไป
อันนั้นไม่ใช่พี่กิตอันนั้นไม่ใช่พี่กิต
เอาใครอ่ะ
ทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้แป้งมีกุญแจแล้วแต่ต้องมีองครักษ์ดูแลแป้ง
มีเหมือนกัน
อันนั้นแหละพี่กิตอันเนี้ยพี่กิตหรือเปล่า
แล้วมันไปทางไหนอะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ พี่กิตพี่กิตเมื่อกี้ติดกาว
อันนี้ผม
ไหนอะทางไหนอะ
ที่นั่งยองๆเนี่ย
โอเคทุกคนมาเป็นองครักษ์หน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงตะกิด
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฆ่าเลยอันนี้ไม่ใช่ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
นี่ตะกิดอันนี้ตะกิด
เอ้ยอย่าทำผมอย่าทำผม
ฆ่าเลยฆ่าเลย ฆ่าเลยฆ่าเลย
โอ้
จนกว่ามันจะตายเอาจนกว่ามันจะตาย
ถือกุญแจ ถือกุญแจด้วย
หนี ไอ้เลวไอ้เด็กแว้นไอ้หนาเตอะไอ้หนาเตอะไอ้มันปาเอ้ยมันปากุญแจมาปากุญแจมาเอ้ยหยิบเลยจังหวะ
นี่แหละ
โอ้ยโอ้ย
นี้หยิบเลยหยิบเลย
เฮ้ยล้มล้มล้ม
ล้มล้ม
หยิบเลย
ล้มล้ม
เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันจะตาย
เอ้ย
เอ้
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ย
ไปดิไปดิ
เวลานี้แหละพวกเราถึงเวลาในการเปิดประตูฉันได้กุญแจจาก
ไปดิ
EVA GAMER มาเขาให้กุญแจเรามาทำไมเฮ้ยกุญแจสีฟ้า อีกคนนึงมีกุญแจสีฟ้านี่
ปะ
โอ้โหแล้วจะรออะไรล่ะคะ
โอ้โห
โอ้โห
เปิดสิครับ
เอาเลยครับ
คือ
ผม
แล้วคือฆาตกรตายทีเดียวแล้วเขาออกดูหมดเลย
วู้ฮู้ ดูครับผมพี่กิตตื่นขึ้นมาจากความตายพร้อมกับไม่เห็นเด็กๆเลยสักคนเขาเดินไปที่ประตูทางออกแต่ว่า
เด็กๆใช่
จุ๊บแจงก็ออกไปแล้
โอ้โห
ว
เย้
จบครับ
อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น
เอ้ยผมว่าฆาตกรแบบ easy นะ
โอ้โหคุณ
เอ้ย
เกินไปอ่ะ
กุญแจมันอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยคือยังไงเนี่ยไม่ไหวนะ
<laughs> อย่ามาอ้างคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พู
เอ้ยผมอุตส่าห์ยืนเนียนๆเป็นเพื่อนกัน
ด